ก็เพราะอยากกินหมูตุ๋นนะคะเพื่อนๆ มานั่งตุ๋นเป็นสองชั่วโมงกว่า หิวก็หิว คนเราเนาะไปซื้อกินมันก็ง่ายกว่านะ ไม่หิวแล้วไม่กินแล้ว แล้วเราก็อยากกินไงคะเพื่อนๆดูดิ เพราะความอยากกินหมูตุ๋นแท้ๆ ลงทุนตุ๋นเองค่ะสองชั่วโมงกว่า ไปซื้อกินง่ายกว่าไหม ไหนจะต้องมาโขลกถั่วอีก ถั่วคั่วเมื่อตะกี้ค่ะ แต่เราก็นะ ทุกอย่างอะ เราอยากได้แบบไหนเราก็ทำเอาเอง ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะดูค่ะ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้คุณพ่อก็ไปทำงานอีกแล้วค่ะ กินสองคนอีกแล้ว <laughs> อันนี้ของแม่นะคะ สองชั่วโมงค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อหมูตุ๋นของเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ มาค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ ทำเองอร่อยเองแซ่บเองนะคะ ที่เด็ดของเรานะคะเพื่อนๆ ถั่วนะคะ คั่วเองตำเองนะคะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากได้รสชาติแบบไหน นี่นะคะ มีความภูมิใจนะคะเพื่อนๆ อร่อยไม่อร่อยยังไงทำเองก็ต้องหมด อันนี้มีพริกคั่วมาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องคั่ววันนี้ค่ะ ต้องระวังนะน้ำปลาอย่าใส่เยอะ
บอกตอนใส่เสร็จแล้วอะนะ
ค่ะ ทีเด็ดของเรานะคะ ถั่วนะคะ คั่วเองนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ปรุงเสร็จแล้วค่ะเพื่อน อร่อยมาก กินกับข้าวด้วยค่ะเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวกินกับข้าวค่ะ ใครกินแบบแพ้มั่ง ตอนเป็นเด็กเรากินอย่างนี้เนาะ มันก็อร่อยนะคะ ดูสิ เข้ากันเข้ากัน อืม น่ากินมาก